โอ้โห ลองแค่3ข้อ แล้วจะทยอยสุขสมหวังสำเร็จ กระจ่าง3ข้อนี้ เราไปลองให้เกิดประสบการณ์ เกิดคุณค่ากับตนเอง แล้วจะเป็นการ ปลดล็อกชีวิต อะไรที่มันติดขัดในชีวิต มันจะปลดล็อก จะเป็นเหมือนกับการที่เรากำหนดพฤติกรรม ให้เกิดชีวิตเราดีขึ้นอ่ะ งานก็ดีชีวิตก็ดี เห็นทางสว่างของชีวิต ลองแค่3ข้อ มันจะเป็นไปได้เหรอครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอหมายเลข91 เป็นวิดีโอแนะนำแบบสั้นกระชับนะครับ3ข้อคืออะไรครับ ฝึกจับจุดให้ดี จับจุดคืออะไร สังเกต สงสัย เอะใจ ฉุกคิด ทั้งหมดครับ วันแรกไปทำมันไม่เท่าไหร่ แต่การที่เราไปใส่ใจครับ ใส่ใจ ฉุกคิด เห็นอะไรดี เห็นอะไรบางอย่างนะครับ มันจะเข้าข่ายของคำว่ายิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งนะครับ เราเล่นสังเกตชีวิตของเรา แล้วหาอะไรดีๆนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอหมายเลข91 แปลว่าอะไรครับ มีวิดีโอก่อนหน้านั้น ผมชื่อดามธีรามานุษครับ ผมคิดค้นมาตลอดแหละ ทำยังไงนะ ตัวผมเองถึงจะดีขึ้น สังคมประเทศไทยนะครับ ถึงจะ มีความสุข มีเงินเยอะขึ้นนะครับ คนไทยมีความสุข เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนในประเทศไทย ก็ค้นหาคำตอบมาตามลำดับ ทำวิดีโอมาเนี่ย อย่างน้อยสุดเนี่ย ก็เท่าที่เห็นเนี่ย ก็ 91 วิดีโอแล้ว แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ผมมีคำตอบมาพอมาประมาณแล้วแหละ แต่ผมกระชับและรวบยอดคำตอบมา ให้เหลือ 3 จุดง่ายๆ ขอแค่ไปทำนะครับ ถ้าถามว่าไอ้ วิดีโอก่อนหน้าคืออะไร คือข้อมูลที่ผมบอกไปในวันที่ผมไม่รู้ ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ ไม่ใช่นักพูดนะครับ อธิบายอาจจะได้ไม่ดีวิดีโอไม่เร้าใจนะครับ แต่อยากให้มองข้ามจุดนั้นไป เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าคุณค่าสิ่งดีๆเนี่ยมีอยู่ในตัวเรา คอมพิวเตอร์ คนคิดค้นขึ้นมา ปัญญาประดิษฐ์นะครับ เครื่องมือกลไกต่างๆ คนคิดค้นขึ้นมา แล้วจุดใดล่ะ ที่เราจะทำให้เรากลายเป็น จากสภาพเดิมๆนี่แหละ โอ้โห ประสบการณ์เนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตนะครับถ้าผมพูดคำนี้ครับ กิจกรรมการงานสร้างชีวิต แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าเกิดว่าคำนี้เนี่ยไปถึงคนที่อยากให้ประเทศไทยเจริญอ่ะ แล้วมีกำลังมีอำนาจ นะครับ มีโอกาส มีความสามารถ มีทรัพยากรนะครับ สร้างกิจกรรมการงานที่ดี มารองรับคนไทย รอให้คนไทยสมัครใจนะครับ มาผ่านกิจกรรมเกิดประสบการณ์ เกิดทักษะความรู้ความสามารถ มาผ่านการงาน เกิดประสบการณ์ เกิดทักษะความรู้ความสามารถ มีชีวิตที่ดี มั่นคงยิ่งยิ่งขึ้น ผมไม่ได้บอกว่าให้ทุกคนไปสร้างกิจกรรมการงานที่ดี มารองรับคนไทย แต่ผมบอกว่า บอกต่อวิดีโอนี้ให้ผมหน่อย เพราะเส้นทางเนี่ยมันชัดเจน อย่างหมายเลข2 ถ้าผมบอกว่า กายและใจของเราเนี่ย เป็นสิ่งมหัศจรรย์ แล้วอะไรล่ะ ที่จะมหัศจรรย์ต่อ ที่จะมหัศจรรย์ด้วย โอ้โห <laughs> ผมเป็นหวัดครับ เสียงอาจจะไม่ดี หัวอาจจะปวดนิดนึง แต่ผมไม่รอ นะครับเพราะว่า มันค้นหามานานค้นหาจนมันแบบฝังหัว หมกมุ่นนะครับแต่มันก็ งวดมาแล้ว เหลือ3จุด3ข้อ จากนั้นครับถ้าผมบอกว่าการที่คนเราเนี่ย จะเก่งจะเป็นนักธุรกิจที่ดีมันต้องฝึกต้องสร้างนะครับ อยากเป็นคนที่มีความสุขในชีวิตอยากเป็นนักกีฬาอยากเป็นศิลปิน ต้องฝึก ต้องสร้างขึ้นมามีเส้นทางของมันเป็นขั้นเป็นตอน แต่ทั้งหมดถ้าให้ผมใช้คำพูดก็อยู่ที่ข้อ3นะครับจุดที่3เนี่ย ก็คือ การประทับและซึมซับ ได้ดียิ่งขึ้น ทั้งหมดครับ จุดสำคัญที่สุด คุณค่าทั้งหมดเนี่ยอยู่ในตัวญาติทุกคน ผมมาบอกเป็นวิดีโอแนะนำคือผมจะส่งต่อจะแนะนำให้ญาติเนี่ยดูแล้วขอร้องให้บอกต่อเพราะอะไรครับญาติจะได้ไปเอะใจเองฉุกคิดเองใส่ใจเองนะสังเกตเองจนทั้งทักษะการใส่ใจการสังเกตการฉุกคิดเนี่ย งอกงามขึ้นมาได้เองถ้าจะให้ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับให้เข้าใจก็คือ เด็กคนนึงอ่ะ ติดนิสัย จะอ่านหนังสือต้องรอคนบอกให้อ่านต้องรอคนเหมือนลักษณะบังคับรู้สึกไม่ดีในการไปอ่านกับเด็กอีกคนนึงครับ ไปอ่านด้วยตนเองไปตั้งใจทำความดีสิ่งดีๆด้วยตนเองจนกลายเป็นนิสัยของการไปทำด้วยตนเอง ผมกล้าบอกนะครับว่าเนื้อหาในวิดีโอก่อนหน้าทั้งหมด นะครับถ้าขี้เกียจนะครับ ดู91ดู90ดู89 88ไล่ย้อนกลับไป อดทนหน่อยกับ คนพูดไม่เก่งอะนะครับผมพูดไม่เก่งนะครับอดทนหน่อยนะครับลองดูแล้วนำมาเติมเต็ม ทั้ง3จุดนี้ด้วยตนเองเมื่อเติมเต็มกระจ่างแล้วนะครับ ก็จะรู้ได้เองว่าฉันเนี่ย เหมาะกับอะไร จะไปตรงจุดไหน แต่ความฝันของผมนะครับภาพมันเป็นอย่างนี้พี่ๆน้องๆคือคนเราเนี่ย เราก็ใช้ชีวิตไปได้ตามปกติทั้งดีและเสียนะครับในชีวิตของเราแต่การที่เราลองบ้าง ในการที่จะรักรู้สึกดี กับการทำดี รักรู้สึกดีมีใจดีกับการทำดี รักรู้สึกดีกับการเดินนะครับเราจะเดินให้ดีรักรู้สึกดีกับการอาบน้ำ รักรู้สึกดีกับการทานข้าว รักรู้สึกดีกับการทำงานนะครับบ่อยๆลองบ้างจากนั้นลองบ่อยๆรักรู้สึกดีกับการที่เราจะได้นอน รักรู้สึกดีกับการที่เราจะได้ตื่นนะครับลองดูครับแล้วลองหาว่าตัวเราเองเนี่ย มีจุดแข็งมีสภาพมีจุดแข็งจุดอ่อนอุปสรรคอะไรยังไงบ้างนะครับมีโอกาสอะไรบ้าง โดยเฉพาะจุดแข็งของเราเนี่ย เราจะทำให้เป็นจุดขายได้ยังไง เป็นโจทย์นะครับทั้งหมดเนี่ยเป็นโจทย์พอเราเจอจุดขายแล้วเนี่ยเราจะรักรู้สึกดีกับสิ่งที่เป็นจุดขายเป็นตัวเลือกของเรา ทำให้กลายเป็นตัวตนของเราได้ไหม สิ่งที่ผมขอร้องให้บอกต่อคืออะไรครับ คนที่ไปถึงจุดแข็งจุดขายกลายเป็น อัตลักษณ์เฉพาะตัวแบบดีๆคนเหล่านั้นบางคนที่มารวมกลุ่มกัน ผู้เชี่ยวชาญผู้ถนัดเชิงลึก ที่มารักกัน มาเป็น กลุ่มที่ดีอ่ะเป็นทีมที่ดีทีมมีคุณภาพอ่ะ จะนำไปสู่การ ประดิษฐ์คิดค้น สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆองค์ความรู้ใหม่ๆภูมิปัญญาวิทยาการใหม่ๆซึ่งนั่นแหละ จะเป็นประโยชน์ที่ก้าวล้ำ กับโลกใบนี้ นะครับบางกลุ่มนะครับแน่นอนบางกลุ่มเห็นแก่ตัวผมเข้าใจหมดแหละนะครับแต่ คนที่ ไปคุ้นเคยกับการรักรู้สึกดีตั้งแต่ขั้นที่1ขั้นที่2กลั่นกรองตนเอง ขั้นที่3หลอมรวมเข้าด้วยกัน นวัตกรรม สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นบนโลกยุคใหม่ที่เกิดขึ้นบนโลกนะครับทั้งหมดมีรากฐานมาจาก การกระจ่าง 3.3 ข้อนี้เริ่มต้นจากอะไรครับ พลังมันเหมือนกับคนเนี่ย จะต้องขนของเยอะๆเนี่ย ไม่เคยขนของมาก่อน นะครับให้เขาไปขนเนี่ยมันหนักนะมันเหนื่อยนะคนไม่เคยวิ่ง แล้วให้ไปวิ่ง มันหนักมันเหนื่อยนะครับแปลว่าอะไรครับคุณสมบัติของการใส่ใจการเอะใจการฉุกคิด การที่ยินดีที่จะไปทำมันด้วยตนเองก่อนเนี่ย คุณสมบัตินี้เป็นคุณสมบัติพื้นฐาน ที่จะดึงคุณค่า ดึงศักยภาพออกมาเป็นขีดความสามารถเป็น education นะครับการศึกษาก็คือได้แสดงออก แปลว่าอะไรครับเราไม่ต้องเก่งแต่ขอแค่เราได้แสดงออกซึ่งหลักฐาน ปรากฏอยู่ในวิดีโอหมายเลข 89 88 ผมไม่เก่งครับผมค้นพบผมก็มาพูดพูดเสร็จผมก็เห็นตัวเองพูดก็มาดูวิดีโอตัวเองมันยังไม่ได้ที่เลยทำยังไงนะ ถึงจะเกิดภาพที่ญาติทั่วไทยเนี่ย มารวมตัวกัน กลายเป็น เราดีขึ้นเรื่อยๆ ครอบครัวดีขึ้นเรื่อยๆชุมชนสังคมหน่วยงานดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทำยังไงนะ มันถึงจะเกิดภาพอย่างนั้นขึ้นนะครับเพราะอะไรครับ เราจะทำอยู่แบบเดิมๆก็ได้แต่การที่เรามาสื่อสารกับตัวเองถามตัวเองว่าเราจะทำแบบใหม่ได้ดีกว่าไหม แล้วไปลองมัน เราจะเคยอะไรครับเคยฉุกคิดจะเป็นแบบเดิมๆไหมเคยฉุกคิดถึงการออกแบบ เคยไปลองนะครับถ้าเราไม่เคยเลยนะครับเราก็จะจมอยู่กับกระบวนการอัตโนมัติของชีวิตเป็นสภาพเดิมๆไปเรื่อยๆโอ้โหสิ่งมหัศจรรย์ ที่ผม อยากให้ญาติคิดได้เหมือนกันนะก็คือโอ้โห เพื่อเจอ ที่ผมบอกต่อวิดีโอบางคนบอกว่าหน้าด้านจังเลยบอกต่อวิดีโออะไรพวกนี้ไม่เห็นรู้เรื่องเลยแต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมไม่บอกต่อวิดีโอเฉลยวิดีโอเฉลยก็หมายเลข92คือญาติเต็มใจก็ไปดูเอง แต่ผมอยากให้ญาติไปลับสมองก่อนนะพูดตรงๆนี้แหละนะครับไปทำอะไรได้ตนเองคือจะไม่ยัดเยียดว่าเอ้ยสิ่งนี้ดีนะไปดูซิไม่ใช่อย่างนั้นนะครับที่เปิดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นโจทย์ทั้งนั้น เพื่อญาติรู้สึกเองว่า เฮ้ยบอกต่อวิดีโอให้ดามมันหน่อยนะรู้สึกเองว่าจะไปดูต่อนะจะไปลองจริงนะ สิ่งมหัศจรรย์ นะครับก็คือการที่ใครสักคนครับ พวกเราบางคนเนี่ยบางกลุ่มบางคณะเนี่ยมาคุยกัน แล้วเริ่มจับจุดเริ่มเอะใจเริ่มออกแบบแล้วเริ่มไปต่อ ทำวันแรกมันไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่นึกภาพครับเราเรียนหนังสือเราทำงานเราใช้ชีวิต โอ้อยากให้รู้สึกจริงๆนะครับ เราทำกันมากี่ปีแล้วแล้วชีวิตเป็นยังไงหน่วยงานของเราทำงานแบบนั้นเนี่ย มากี่ปีแล้วแล้วภาพหน่วยงานของเราเป็นยังไง แต่การที่เรามาคุยกันแล้วออกแบบแล้วไปทำเราจะเคยครับ เคยมาคุยกัน เคยออกแบบ แล้วเคยร่วมทำโอ้โห ผมไม่รู้ว่าญาติจะรู้สึกมหัศจรรย์เหมือนผมนะ ไม่นะแต่ ผมเชื่อแหละว่า หลายท่านบางท่านอาจจะรู้สึกมหัศจรรย์เช่นนั้นแล้วนะครับขอโอกาสได้บอกต่อวิดีโอนี้ผมหน่อยนะครับนะขอกันจริงๆจังๆกันแหละนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้ก็ขอความกรุณาไปดูวิดีโอหมายเลข92นะครับชื่อเดียวกันนี่แหละนะครับปลดล็อกชีวิต เราติดขัดอยู่อ่ะเฮ้ยมันปลดล็อกได้จริงเหรอ ลิขิตชีวิต ลิขิตชะตาเฮ้ยเราสามารถวาดสามารถปรุงสามารถจัดการชีวิตของเราให้มันดียิ่งขึ้นได้จริงเหรอ ทยอยสุขสมหวังสำเร็จได้ทั่วไทย ขึ้นอยู่การลองครับยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งไม่ลองก็ไม่รู้ขึ้นอยู่กับชั่วโมงบิน ขึ้นอยู่กับการที่เราจะ ถอดถอนตนเองจากสภาพแบบเดิมๆแล้ว แบบนี้ดีกว่า ไปทำมันให้ดี โอ้โหแทนที่จะไปนินทากันแทนที่จะไปคิดลบเอ้ย มาคิดดีดีกว่าอาบน้ำให้ดีออกกำลังกายให้ดีมีความสุขกับชีวิต เข้าจุดเข้าประเด็นในด้านที่มันจะดีเลย ทุกท่านครับ ไม่ใช่ผมบอกให้ท่านทำนะ ไปลองด้วยตนเองจนคำด้วยตนเองเนี่ยมันงอกงาม จนเรามั่นใจยิ่งขึ้นในจุดที่เราจับ เป็นของท่านเองแต่ที่เจ๋งกว่านั้นคืออะไรครับเป็นของพวกเรากันเอง ชุมชนโครงข่ายพลังดี โอ้โห ศูนย์พัฒนาศิลปะและวิธีการทั้งปวง ประเทศไทยที่เม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามา ทั้งทางสินค้าและบริการที่ดี ทั้งทางการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ทั้งหมดครับ โอกาสจะเกิดขึ้นได้คืออะไรครับ ไม่ใช่ว่าท่านมาทำนะ โอกาสที่เกิดขึ้นได้ก็คือ บอกต่อโอกาสนี้ ให้ญาติทั่วไทยได้ลองเองอะว่าจะช่วยกันบอกต่อไหม จะช่วยกันจะลองไปดูไหมคือไม่ได้บอกว่าให้ไปทำนะครับ มันคือตัวเราเองอะเฮ้ยจะลองย้อนไปดูวิดีโอก่อนหน้าสิ จะลองไปดูวิดีโอหมายเลขต่อๆไปสิ หรือคุณสมบัติดีๆที่มีอยู่แล้ว ผมก็แค่คนพื้นๆไม่ได้เก่งกล้าสามารถนะครับ ถ้าผมทำได้คนเดียวผมก็ทำไปแล้วแหละ ดีใจออก เรามีชื่อทำให้ทั่วไทยทยอยสุขสมหวังสำเร็จ คนไทยดีขึ้น เม็ดเงินหลั่งไหลเข้ามา การท่องเที่ยว สินค้าและบริการที่ดี ผมทำได้ผมทำไปแล้ว แต่ผมก็จะทำมันนะ แต่ขอร้องช่วยหน่อยนะครับ เมื่อฝากโจทย์นี้ ไปอยู่ในใจญาติทยอยทยอยแล้วกันนะครับ ฝากหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ